สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel เดี๋ยวเราให้ทุกท่านได้รับชมลิเกแพรวกับซัน ไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ พร้อมกับการวิเคราะห์ไปด้วยเนาะอ่ะโอเคนะครับ
ลำลำพัน โอลำพันกูชื่อลำพึง โอเค อีลำพัน
หยุดก่อนคุณ
เฮ้ย
คุณไปไหน
หยุดก่อนเลย
ผมอยากรู้เหลือเกิน
เขาเขาเป็นโจรใช่ไหม
ใช่
มึงจะให้นางเอกค่อยๆเล่นมึง
<laughs>
เดี๋ยวพี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวห้าสี่สามสองแล้วเดี๋ยวเราต่อย
โอเค
โอเคมาลิเกย้อน
เนี่ยคือเสน่ห์ของลิเกอ่ะ ผู้หญิงอ่ะอย่างนางเอกเห็นไหมครับเขาก็จะมีเครื่องหัว ประดับประดาด้วยคริสตัล เครื่องหัวใส่แล้วก็พร้อม ผมปลอมนะครับผมปลอมที่ลากยาวลงมานะแล้วก็เป็นผมดำตรงสวยมากๆเลยนะครับใส่แล้วขึ้นอย่างแพรวๆเนี่ยเป็นหมอลำพอมาแต่งเป็นลิเกแล้วเออก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับทำให้เราเนี่ยเห็นถึงความแปลกใหม่เห็นถึงความแตกต่างจากที่เคยดูแพรวๆสาวหมอลำซิ่งก็กลายมาเป็น นางเอกลิเกเขาก็ทำได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับอ่ะอันนี้เราพูดในเชิงวิเคราะห์กันแบบตรงๆแล้วกันแบบในเชิงพลังบวกเนาะเราก็มองใน part ปัจจุบันเห็นเขาแสดงแบบไหนเราก็วิเคราะห์ตามนั้นตรงๆเลยแล้วกันอ่ะดูกันต่อไปครับ
หลังได้มา
อะไรนะ
ย้อนหลัง
มีกรถอยหลังด้วยเหรอ
อ่ะมีกอถอยหลังด้วย
ห้าสี่สามสอง
เฮ้ย
อ่ะสี่สามสองหนึ่งไป
เฮ้ยไอ้โจร
เอาเอาเฮ้ยยังไงครับ
โอ้ยเอา
ยังไงยังไงยังไงโอ้โหเดี๋ยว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 ช็อตนี้
เอาให้โดนจริงๆจัง
ช็อตนี้แพรวๆเลิกลากฮะเห็นไหมครับเลิกลาก เพราะว่าหนึ่งเลยนะมือใหม่ มือใหม่ของการที่จะเป็นลิเกการเล่นลิเกเนี่ยคือมันจะต้องมี dynamic นะครับแล้วก็มีศาสตร์ศิลป์ของ องค์ประกอบที่จะมาเป็นลิเกในเรื่องของศาสตร์ศิลป์ต่างๆเรื่องของท่วงท่า movement การเคลื่อนไหวนะครับต้องเป็นลิเกหมดซึ่งแพรวๆเนี่ยบอกได้เลยว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับท่านผู้ชม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากๆแล้วอ่ะต่อเลยฮะ
จะได้โดนด่าทีเดียวเลยเอาเอา
เอ่อตอนซ้อมไม่เห็นมี
เนี่ยแล้วเธอแต่งตัวสวยนะเธอเป็นลิเกแล้วแต่งตัวดีแต่งตัวแล้วหน้าสวยนะ เห็นไหมครับ อ่ะดูดูดูใหม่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  อ่ะแอดก็กอดช็อตนี้ให้ดูตลอดเลย <laughs> เนี่ยเห็นไหม
โอ้ยเอาเลย
อ่ะจังหวะจากโคลนนะครับได้หมดเลย
นี่มึงให้โดน
นี่เลยนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอาเลยเอาเอา
เฮ้ยช็อตนี้ เออได้ว่ะช็อตนี้ดูดีนะ ช็อตนี้ตายช็อตนี้ตาย
เอ่อตอนซ้อมไม่เห็นมีแบบนี้
<laughs> ตอนซ้อมไม่เห็นดีแบบนี้เลยนะ
สู้เขาลำพึง
เออ
ลำพึงสู้เขา
สู้เขาสู้เขา
สตรีใจเด็ดเห็นหน้าดู คิดจะมาสู
น้องซันลองลิเกพอ้นะ
หรือแม่สาว
<coughs> อืม
สู้แบบเบา
สู้แบบเบาๆ
เบา
เบา
ใช่พี่จะเมา
ๆ อืม
พูดมัว
อืม
หากสู้ต่อตัวพี่ก็ไม่เกี่ยงไปสู้
จ้ะ
บนเตียง
อุ๊ย
ต่อตัว
<laughs>
พี่ไม่ถนัดแบบเนี้ย
แม่แม่ฟังพ่อปากร้าย
อ่า เขาจำบทดีนะแพรวพราวเนี่ย
ว่าไงว่ามาเลยปากร้ายยังไง
ฝีมือ
อ่ะ ว่ามาเลย
แค่ไหนนะไอ้หนู
นะไอ้หนู
ไอ้หนูด้วย
<laughs>
ฝีมือเด็กๆแม่เก็บหน้าดู
มีเก๊ก
อย่าคิดมาคู่วังคู่
ว่าไง
กลัวเธอจะตาย แรงตก
ว่าไง
ไม่
อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ เรื่องของเสื้อผ้าแพรวๆเราเห็นไปแล้วเนาะ กับชุดสีชมพู เขาใส่ชุดสีชมพูขึ้นนะแพรวๆเนี่ย แล้วก็เครื่องหัวนะครับ งานหัวคือแบบ unlimited เลย ทั้งเครื่องประดับ แล้วก็ผมยาวดำลงมานะครับ แล้วก็บวกกับผิวขาวนวลเนียนของแพรวๆเนี่ย ใส่สีอะไรก็ขึ้น โดยเฉพาะสีชมพูเนี่ยมันขึ้นมากๆเลย แต่สำหรับซันเนี่ยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าผู้ชายคนนี้ใส่สีขาว สีดำ สีแดง น้ำเงิน เขียวเหลือง ลิเกหนุ่มคนนี้นะครับ บอกเลยว่าใส่สีอะไรก็ขึ้นหมดนะ ดูจาก ผิวพรรณหน้าตานะครับ อย่างน้องซันเนี่ย แต่งองค์ทรงเครื่อง หน้าตาหวาน หน้าสไตล์ลิเกแบบนี้นะครับ บอกเลยว่า พ่อยกแม่ยกชอบ พ่อยกแม่ยก ชอบมากๆ บอกเลยนะครับ แล้วเข้าขากับแพรวพราวได้แบบฟิน ฟินแบบ unlimited เลยครับท่านผู้ชม ต่อ
ทันขึ้นชกแพ้ชัว
ภาษาอีสานด้วยแพ้ชัวร์
เนี่ยหน้าเขาสวยนะ หน้าซันคือแบบสวยหวานเลยนะครับ แต่งปุ๊บเนี่ยโอ้โหนะตาเตอโตเลย อ้าว อีกแล้วครับท่าน
กลัวล้มมันอ่ะพี่ก็ไม่กล้าเข้ามาเดี๋ยวล้ม
<laughs>
ดูหรือมาชุบมือช่วย
คือมันฟินอ่ะ เออนะ
มี ทิ้งไม้ มาใช้หมัดมวย
เออ
แค่นี้กล้วยกล้วย ไม่กลัว
ไม่กลัวด้วย
สู้ด้วยมือเปล่ วเราก็ไม่ปลด
อย่างนี้น่าต้องกอด
ร้องเก่งนะ
กอบ
อืม
รุนแรงจนช้ำเราก็ไม่
บทบาท
เอาเข้าเข้ากัน
ชอบ
ขอสู่แค่หอ
เข้ากันหน่อย เอาเข้ากันหน่อยเร็วเร็วขยับเข้ามาหน่อยเร็วขยับเข้ามาหน่อย
ทูลหัว ว่าไง
ว่าไง
ตบแบบไม่แบ
อ่า
ให้เราแย่กลับบ้าน
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
จำได้ไหม อะไรยังไม่พูดอะไรเลย มากี่คน
<laughs> มากี่คนอืม
ถือว่าใจมากไลฟ์สดกี่คน
ครับอืม
สองสามพันคน
เนี่ย ตาเตอเขาสวยนะจมูกจมูก
เน้นๆทีเดียว
หน้าตาน้องซันเหมือนกับแขกขาว
แสดงลิเกนะครับ
เหมือนแขกขาวเลยนะ
ให้ไหม
ไม่ถามเจ้าของเลยให้ซะแล้ว ไม่ถามคนดูเลย
คือจะบอกว่า
ไม่รู้ให้ ไม่รู้
ลิเกเนี่ยนะมันต้องมีลูกล่อลูกชนต้องมีลูกหยอดนะครับแล้วก็ต้องมี อ่าลูกเล่นเขาเรียกว่าหยอดมุก มุกสดด้นสดแล้วก็มีการ เล่นกับคนดูไม่ให้เบื่อนะครับมีความแปลกใหม่เกิดขึ้นบนเวทีลิเก ซึ่งหมอลำเนี่ยก็จะเป็น สไตล์การ entertain ในรูปแบบของหมอลำส่วนลิเกเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของลิเกซึ่งจะแตกต่างจากหมอลำตรงเรื่องของการ เล่นการแสดงนะครับลิเกมีความอ่อนช้อยมีความค่อยๆเอื้อนเอ่ยคำวาจาทุกอย่างจะไพเราะสนอหูนะครับต่างจากหมอลำตรงที่ว่าหมอลำต้องใช้ร่างกายพลังที่มากกว่าแล้วก็ความม่วนความมันที่มากกว่านั่นเองนะครับอ่ะเราไปดูต่อ
รู้ยัง
ถึงไหนเนี่ย
ไม่เป็นไรจะดวงจะเดินหรือว่าจะใครจะพูดอะไรแล้วแต่
อ่า
วันนี้พี่ทีเดียวเลย งั้น
ยังไง
เสียงเล่นเสียงน่าดูเลยพ่อเอก
งั้น
เดี๋ยว กูเริ่มสั่น
อันนี้คือลิเกไหว้ครูสโมสธรนะครับที่ห้วยกรด สังขบุรีหรือเปล่าที่ชัยนาทเนาะเออนะอ่ะ นะครับเป็นคลิปเก่าแล้วล่ะนะครับ
มันดูน่ากลัว
ลอยเวทีพันเวทีคือบ่อยากคือบ่
แต่ว่ายังไม่เคยเห็นแอดดิวมารีวิวแล้วก็มา reaction อย่างนี้เนาะเออให้ดูกันไปนะครับนี่คือความน่ารักความ เข้าขากันได้ดีมากๆและคู่จิ้นแห่งปีเนี่ยแหละเขา
นะ
แสดง
เรียกคู่จิ้นแห่งปีครับผม
เลยลูกแสดงให้เต็มที่
เออ
ปิดตานะคะปิดตานะ
ไม่ยอมด้วยไม่ให้ดู
ชึบอ่าตบหนึ่งฉาดไงต่อเนี่ยอ่ะ โอ้ตายแล้วกูเหมือนเชียร์มวยเลยเว้ย โอ้โหช็อตนี้
เป็นข่าวด้วยเนี่ย
ช็อตนี้ดี
ไหวจะ
เออเดี๋ยวขอนิดนึงก่อนนะนิดนึงก่อน
อันนี้จูบจริงใช่ไหม
เฮ้ยช็อตนี้ดีว่ะ ช็อตนี้ดีอ่ะ เนี่ย เห็นไหม คือเล่นแบบมืออาชีพ ไม่มีการเขินอายนะครับ แพรวๆก็ไม่ต้องไปอายนะ เราเล่นให้ถึงพริกถึงขิงไปเลย นี่คือการแสดง นี่คือศาสตร์และศิลป์ของลิเก เราเป็นลิเกแล้วการเล่นให้เข้าถึงบทบาทที่จะรับบทนางเอกเนี่ย มันต้องเข้าให้ถึงเข้าให้สุดนะครับ จะได้เข้าไปอยู่ในใจพ่อยกแม่ยกทุกๆท่านด้วยนะฮะ อ่า อย่างนี้เลยนะครับ แต่น้องซันเนี่ยรู้สึกจะขยี้หน้าแพรวพราวซะแบบช้ำเลยนะ ฉากนี้นะ ช็อตนี้นะ
ไหวจะเคลียร์แล้ว
เออ อ่ะมีผัก มีผัก ทำไมหน้าแพรวพราวโหดขนาดนี้นะครับ นะ
อันนี้จูบจริงใช่ไหม
เอาเอาแล้วมึง
เอาแล้ว เอาแล้ว ยังไง ยังไง
เกี่ยวเอง
กำหมัดแล้ว
ไม่เกี่ยว
กูไม่เกี่ยวนะเว้ย
ไม่เกี่ยว
เหมือนโมโหนะแต่ในใจชอบ
จูบจริงต้องตบตบจริงค่ะ
<laughs> ตบจริงหรือเปล่า เอาดูกัน อ่ะ อ่ะ ตบ เออ ทำไมตบไม่แรงเลย ตบเบามากเลยอะ
อะไรล่ะ
ทะนุถนอมน้องซันแน่เลย นะ
ไปไหนแล้วจะหนีทำไมแล้ว
แม่แพรวพราวยังเก่งก็แค่ชี้นิ้ว
อะไรนะ
แล้วก็ตบเบาๆ เนี่ยยังเก่งของแกก็มีแค่นี้นะ อ่ะ ต่อต่อ
ตบจริง
เอาจริง
ตบจริง ก็จูบจริงก็ตบจริงไม่ไป
เฮ้ยนี่นี่มึงเขินหน้าแดงเลย
เอาเถิด ตบอีกสักครั้งให้คนดูเขาเห็น ภาพมันยังไม่ชัด
<laughs> จะบอกว่าจริงๆอ่ะเขาเขิน
ยังไม่ชัดอีกเหรอ
รั่ว
เออ
อ่ะเอาอีกสักเที่ยวเลย
ซันเขาเขิน ไอ้เจ้าซันเนี่ยเขิน แพรวพราวไม่เท่าไหร่หรอก เนี่ย ตบแบะๆเปาะ
โอ้ตบข้างเลย
ๆ ปักดึงมา ดึงมา ดึงมา ล็อก ล็อก ไงไง ยังไง ยังไงอ่า
แล้วมึง
อย่างนั้นแหละ เห็นไหมฮะ เฮ้ย ซันก็ไม่เขินนะดูแล้วนะ
หรือเราเอ้ย
ซันก็ไม่เขินนะ
ไม่รู้จะโดนอะไรมั่งมึงกับกูนะ
มาขนาดนี้แล้วมึงไปให้สุดเลย เอาเถอะ
<laughs>
เก่งนะเก่งนะ ข้าก็ลูกผู้ชาย
เออ
เธอก็ลูกผู้หญิงใช่ มันอาจดูที่ฉันข่มเหงเธอ แต่เธอตบเอาตบเอามันจูบได้ไหมล่ะทำอะไรได้มั่งนอกจากจูบเอางี้
จ้ะ
เธอตบแรงแค่ไหนใส่มาให้เต็มแม็กเลย
อ่ามันพูดเองนะ
ฉันจะมอบสิ่งนี้ให้กับเธอเชิญรั่ว
อาทีบทำไมละตบก็พอ
ถีบใช่ไหม
ยังไง ยังไง
เอาแล้วถอดข้อมือแล้ว
เอาละครับ ถอดข้อมือแล้วนะ
โอ้โห
โอ้โห ชิงตบก่อน อ่ะ อุ้มเลย <laughs> อุ้มเลยนะ เออ ไป เข้าไปในฉาก <laughs> ไล่มาก่อนนะ ไล่มาก่อน อ่า ฉากนี้ก่อนเลยนะครับ ฉากนี้ก่อนเลย ฉากนี้เป็นฉากที่อดิวชอบมากๆ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ในเรื่องของการวางท่าของลิเกนะครับ มีความอ่อนช้อย แล้วก็ในเรื่องของการ เข้าจังหวะกับพระเอกนะ ในเรื่องของมือไม้แขนเขินนะครับมันสอดสัมพันธ์กันดีมากๆลีลาความอ่อนช้อยความไม่เคอะเขินหรือเขินอายเนี่ยดูแล้วรู้สึกว่ามันละมุนนะครับแต่อาจยังติดอยู่นิดนึงในเรื่องของมือใหม่ความเป็นมือใหม่ในระบบของลิเกเนี่ยแพรวๆอาจจะยังไม่เต็มร้อยนะถ้าเกิดว่าเราดูลิเกแท้ๆที่เขาเล่นกันเนี่ยนะครับความเป็นพระนางเนี่ยมันต้องเต็มร้อยมากกว่านี้ซึ่งแพรวๆยัง ได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เต็มร้อยแต่ถามว่าได้ขนาดนี้ก็คือหมอลำซิ่งนะครับมาเป็นลิเกได้ขนาดนี้ถือว่าเจ๋งแล้วถือว่าดีแล้วครับท่านผู้ชมฉะนั้นบอกเลยว่าฉากนี้ช็อตเนี้ยชอบมากๆเลยแล้วก็อีกช็อตหนึ่งขอชื่นชมนะครับคือช็อตนี้ เออคนดูก็บอกว่าแอดนี่มันก็จะเอาแต่หอมแก้มอย่างเดียวเนาะ ก็ฉากนี่แหละคือฉากที่รอคอยมันเป็นฉากวัดใจมันเป็นฉากที่ทำให้เรารู้สึกว่าลิเกพระนางเนี่ยมันต้องเป็นบทแบบนี้ถึงจะเข้าถึงนะดังนั้นเนี่ยไอฉากหอมแก้มมันต้องมีอยู่แล้วนะครับมันไม่มีไม่ได้นะมันต้องมี อ่ะอยู่ไหนซะล่ะ เนี่ยฉากเนี้ย นะฉากล็อกๆอย่างเงี้ยเห็นไหม ฉากแบบจูบกันอย่างเงี้ยมันดูเป็นธรรมชาติดูแล้วแบบมัน feel คือแบบ ฮิวใจแล้วก็ feel แบบ เฮ้ยเหมือนกับเขาเป็นแฟนกันจริงๆเหมือนกับเขาเป็นคู่รักกันจริงๆทำให้คนดูรู้สึกเชื่อรู้สึกว่าเอออยากติดตามคณะนี้นะอยากจะมาดูแบบนี้ตลอดไปนะกับห้วยกรดศักบุรีนะครับที่ชัยนาทลิเกไหว้ครูนะครับถ้ามันมีของดีขนาดเนี้ยก็ต้องจัดมาให้สักอีกหนึ่งแมตช์ละมันก็ต้องแบบ ลุ้นกันต่อต่อไปเนาะว่าเป็นอย่างไรนะครับนะเห็นแบบนี้แล้วก็ฮิวใจกันไปตามกันนะครับยังไงก็นะเอามาให้ดูกันแค่นี้วิเคราะห์กันเสร็จแล้วนะครับสำหรับแพรวซันใครที่ชอบก็เข้ามารับชมและติดตามแล้วกันสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบ reaction แบบนี้อยากให้แอดดิวทำแบบนี้ก็ พิมพ์บอกมาได้แล้วกันนะครับใครชอบให้แอดดิวทำแบบนี้ก็พิมพ์สี่มาแล้วกันนะพิมพ์สี่มานะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ